คณะรักษาความสงบแห่งชาติฉบับที่4ทัพเเรื่องการถ่ายทอดออกอากาศของสถานีวิทยุกระจายเสียงสถานีวิทยุโทรทัศน์และสถานีวิทยุชุมชนเพื่อให้การเผยแพร่ข่าวสารไปสู่ประชาชนเป็นไปด้วยความถูกต้องสามารถติดต่อสื่อสารระหว่างส่วนกลางและส่วนภูมิภาคได้อย่างต่อเนื่องทันต่อสถานการณ์ อาศัยอำนาจตามความในมาตรา10และมาตรา11แห่งพระราชบัญญัติกฎเอกการศึกพุทธศักราช2457จึงให้สถานีวิทยุกระจายเสียงสถานีวิทยุโทรทัศน์กระจายเสียงสถานีโทรทัศน์ดาวเทียมและเคเบิลดาเนินการดังนี้ 1. ให้สถานีวิทยุกระจายเสียงทุกสถานีทั้งที่เป็นของราชการและเอกชน งดรายการประจำสถานีและให้ถ่ายทอดกระจายเสียงจากสถานีวิทยุกระจายเสียงของกองทัพบก 2. ให้สถานีวิทยุโทรทัศน์กระจายเสียงทุกสถานีทั้งที่เป็นของทางราชการและเอกชนงดรายการประจำของสถานีและให้ถ่ายทอดออกรายการจากสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก 3. ให้สถานีโทรทัศน์ดาวเทียม และเคเบิลทุกสถานีงดรายการประจำของสถานีและให้ถ่ายทอดออกรายการจากสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบ,บกทั้งนี้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปจนกว่าจะมีประกาศเปลี่ยนแปลงประกาศณวันที่22พฤษภาคมพุทธศักราช2557ผลเอกประยุทธ์จันโอชา หัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ